ฉบับเต็มนะครับ มาดูฉบับเต็มนะตรงนี้ก็เป็น ศาลพระภูมินะครับศาลพระภูมิแล้วก็มี บ้านพักคนงานนะครับบ้านพักคนงาน แล้วก็มีออฟฟิศนะครับ
องมารีนะ
ออฟฟิศ ออฟฟิศเล็กๆนะครับทำออฟฟิศเล็กๆได้นะ ก็มีที่พักนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับยาวไปนู่นนะครับยาวไปนู่นเลยนะ ยาวไปนู่นเลยที่เราไปถ่ายสามแยกนะครับข้างหลัง ยังเป็นที่เปล่าที่ว่างอยู่นะครับ
ได้มั้ง
ก็6ไร่นะ6ไร่57ตารางวานะครับ
เอาเบอร์โทรไอไปเช็คดูดิ
ก็ถือว่า กว้างอยู่พอสมควรนะ
Password น่าจะเป็นทัช ทัช CUC แล้วก็
นะฮะน่าจะกว้างพอสมควร
เออลองดูนะลองดูนะอีรอนทัชวักไหมวักไหม
โอเค
วักเขียนต่อกันไหม